สวัสดีค่ะฟ้านะคะ วันนี้ได้มาอัปเดตความรู้ใหม่ๆกับพี่ก้อยณัฐพัฒน์นักกำหนดอาหารวิชาชีพโรงพยาบาลรัฐชื่อดังใจกลางกรุงเทพค่ะ ก็มาอยู่กันในเรื่องของผักนี้ก็ห้าม ผักนู้นก็ห้าม แล้วผักชนิดไหนล่ะที่ทานได้นะคะ ซึ่งผักผลไม้หลายๆ ชนิดหลาย ๆ กลุ่มจะมีค่าโพแทสเซียมอยู่แล้ว ค่าโพแทสเซียมในผักผลไม้นะคะ มีความจำเป็นมากเลยค่ะ ที่ในผู้ป่วยไตทุกๆระยะต้องระมัดระวัง เพราะการที่เราไตเสื่อมนะคะ จะทำให้เรากำจัดน้ำของเสียเกลือแร่ได้ไม่ดี ซึ่งเจ้าโพแทสเซียมจะมีมากหรือมีน้อยเกินไปในร่างกาย ไม่ได้เป็นผลดีกับตัวเราเลยค่ะ เราต้อง balance ควบคุมให้ปกติให้พอดีค่ะ ซึ่งถ้ามีมากหรือน้อยเกินไป ก็จะมีผลต่อการเต้นของหัวใจ แล้วก็การควบคุมความดันในเลือดนั่นเองค่ะ โพแทสเซียมปกตินะคะ ก็จะอยู่ที่ 3.5 ถึง 5.2 ค่ะ เราสามารถดูค่าโพแทสเซียมได้ในผลเลือดที่เราไปตรวจตามคลินิกตามโรงพยาบาลหรือที่คุณหมอแจ้งนั่นเองค่ะ ซึ่งผักนะคะในวันนี้แบ่งเป็น 3 กลุ่มใหญ่ ๆ ค่ะ ก็คือมีผักที่โพแทสเซียมสูง ปานกลาง แล้วก็โพแทสเซียมต่ำค่ะ หลายๆ คนก็สงสัยว่าค่าโพแทสเซียมเราอยู่ในระดับนี้เนี่ยเราสามารถที่จะทานผักกลุ่มไหนได้บ้าง เราก็ดูจากผลเลือดของเรานะคะ ถ้าผลเลือดของเราอยู่ในระดับโพแทสเซียมปานกลาง ปกติ 3.5 ถึง 5.2 ก็เราอาจจะทานผักในกลุ่มของโพแทสเซียมต่ำสลับกับปานกลางได้ค่ะ หรือถ้าหากว่าเรามีโพแทสเซียมต่ำเราก็ทานในกลุ่มของโพแทสเซียมต่ำสลับกับปานกลางได้เหมือนกันค่ะ แต่ถ้าเรามีโพแทสเซียมสูงมากกว่า 5 ไปแล้ว ก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของโพแทสเซียมนิดนึงค่ะ ก็งดทานผักผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงไปเลย ทานในกลุ่มที่โพแทสเซียมต่ำค่ะ เพื่อจะได้ปรับให้สมดุลค่ะ หลายๆ คนก็สงสัยว่าที่ยกตัวอย่างในวันนี้ที่อยู่ใน 3 กลุ่มใหญ่ๆ ทั้งโพแทสเซียมต่ำปานกลางแล้วก็สูงมีอะไรกันบ้าง ฟ้าจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ในกลุ่มผักที่มีโพแทสเซียมต่ำก็อย่างเช่น บวบ พวกผักกาดขาวตำลึง ถั่วพลูค่ะ ในกลุ่มที่มีโพแทสเซียมปานกลางนะคะ ก็อย่างเช่นกะหล่ำปี้คะน้าข้าวโพดอ่อน แล้วก็พริกหยวกค่ะ ในกลุ่มที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะ ก็อย่างเช่น ฟักทอง มันเทศ มันหวานบรอกโคลีมะเขือเทศค่ะ ถ้าผู้ป่วยมีค่าโพแทสเซียมในเลือดสูงอยู่แล้ว อันนี้หลีกเลี่ยงไม่รับประทานเลยจะดีที่สุดค่ะ หากเป็นผักพื้นบ้าน ผักที่เราไม่รู้จักชื่อ ถ้ามีเพื่อนๆ หรือมีผู้ป่วยมาถาม ที่เป็นผู้ป่วยโรคไต เราก็แนะนำไม่ให้เขารับประทานไปเลยจะดีกว่าค่ะ ผักที่มีโพแทสเซียมปานกลางถึงสูง เราสามารถที่จะลดโพแทสเซียมในผักได้โดยการนำไปต้มเทน้ำทิ้งค่ะ วันนี้นะคะ การที่ไม่ได้ฟังพี่ก้อยมาอัปเดตความรู้วันนี้ได้ความรู้มากๆเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจความรู้ดีๆมีประโยชน์ สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ใหม่ๆ และฟ้าจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ